กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมมาทงได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับคุณพ่อสาลีของเฮาครับท่านผู้ชมเนาะ งวดที่ผ่านมานี่7373ครับเข้าตรงๆเนาะครับเนาะอายุของคุณพ่อสาลีครับท่านผู้ชมเนาะ งวดวันที่1เมษายนพศ2566นี่ครับ มีผีผู้หญิงผีแม่ลูกล่ะครับนาไล่ครับท่านผู้ชมเนาะมาบอกเลข3ตัววัง3-4มื้อนี่ครับท่านผู้ชมบาทนี้บ่าวแอมมาทงมาติดตามมาฝาก FC เป็นโค้งสุดท้ายครับ ฝันดีว่าซั่นครับท่านผู้ชมเนาะ ฝันว่าได้ไปหาเห็ดเก็บเห็ดครับก็ได้หลายครับท่านผู้ชม แปลเป็นเลข2ตัวล่างให้ FC ครับท่านผู้ชมเนาะเด็ดๆตัวใดก็มารับชมรับฟังกับคุณพ่อสาลีครับท่านผู้ชม คุณพ่อสาลีเพิ่งขึ้นมามาเจอกันพอดีครับเพิ่นไปหน้ามาเนาะครับเนาะไปหาสอนบ่ครับคุณตา
ครับ
ได้บ่ครับสอนปลา
ได้แน่อยู่
อ๋อนี่เลยครับ FC เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับท่านผู้ชม นี่ปลาซิวน้อยครับ อันนี้เป็นเท่าครับคุณพ่อปลาถูกคือเขียวงามเลยครับ ลาบเนี่ยเนาะคุณพ่อสาลีเนาะ
ลาบลาบ
ปลาตองน้อยครับโอ้นี่ๆๆดินเจ้าเรียกผักกระโดน อ๋อแต่พอกินอยู่เนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
ครับผม สดๆครับผมท่านผู้ชมเนาะสดๆจากน้ำห้วยน้ำห้องอีสานบ้านเฮาเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
ฝันดีที่บ่ครับคุณพ่อสาลีเนาะ
อันดี
ครับครับครับมารับชมรับฟังกับคุณพ่อสาลีกันครับ
กราบสวัสดีครับคุณพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพ่อสาลีสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ คุณพ่อสาลีสวัสดีค่ะ
ับครับผมเนาะ
เป็นจังไดก็บ่าวแอมมาเอาคลิปแรกเพิ่นฝันว่าจังไดก็บ่าวแอม
คลิปแรกนี่ ผีผู้ชายนาไล่ได้ครับคุณพ่อ
บ่
พ่อเทืองครับ
มีลูกมันมีลูกมานำ
ผีแม่ยิ่ง
โอ้ผีผู้หญิงเลยเนาะ
มีผู้หญิงมีลูกมานำ
โอ้ครับครับโอ้ผีผู้หญิงขอโทษขออภัย
แต่ว่าลูกนั่นก็เลย
อืม
สิเอาไปนำสิไปนำพ่อใหญ่พ่อใหญ่ก็บ่ให้ไปมันก็ลบมาหาแม่ คือสิมาหาแม่ก็เอิ้นแม่ลงมาเบิ่งเบิดหน้าสิลายๆบาด
อืมครับผม
คือ หน้าลายหน้าเป็นจุดเป็นจุดคือตาบักมัดนี่นะ
ครับ
ครับ
บอกเลขสามตัวพอเทือง
อ๋
เป็นตัวไหนก็ครับคุณพ่อสาลีอันวังสามสี่มือวังหัน
อ
321นี่
321หรือว่า 312เนาะ
32 312 3นี่ล่ะ 321 312
ครับครับครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมมาทงจดไว้อยู่ครับพอเทือง นี่เลขชุดเก่าของเพิ่นครับพอเทืองครับ
312ครับ
ครับผม
โอ้เพิ่นมากับลูกชายหรือลูกสาวเพิ่นบอกจังซี่บ่พ่อ
ลูกผู้หญิง
ลูกผู้หญิงมากับลูกสาว
อืม ครับ
อืมวันนี้พ่อนั่นจะเอาลูกสาวเพิ่นมานำ
เด็กน้อยน่ะสิไปนำพ่อใหญ่
อ๋อ
แต่ว่าแม่เขาน่ะเขายังนอนอยู่
ครับ
ครับ
พ่อใหญ่เลยเอารถมาส่ง เอา
ครับ
อืม
รถมาส่งก็ไปเอิ้นแม่เขาลงมาแม่เขาเป็นคน แต่ว่าหน้าขาวแต่ว่าเป็นห้อยด่างห้อย คือ
ไปคือตาบ่ฮอดเลย
คล้ายๆคือเอาสอสีแดงแดงขีดน่ะนะ
ครับ
ผีหนาไล่หนาด่าง
ขีดเป็นแสกเป็นแสกเป็นแสกคือตาบอกฮอด
ครับ
อ๋อ
ก็เลยว่าหัวอหย่างคนคือผู้ใครคือเป็นตาญาติ
ครับ ครับ
<laughs> เนี่ยมันคือขาวจนฟูนจะเป็นคือ
ผี
ขาวทั้งขาวขาวแต่
งามมันที่บ่พ่อ
ครับผม
ว่าหน้าลายๆ
เออ
อืม
ก็เลยมาเอาลูกมึงเด้อว่าซั่น
ครับ โอ
กูสิเมื่อ้ว่าซั่น
ครับ
อืมเอาบัดนี้พ่อฝันไปจังไดอีกบัดนี้มื้อนี้
โค้งสุดท้ายคุณพ่อโค้งสุดท้าย
คือโค้งสุดท้ายนี่ที่
ครับ
มันผันนี่ก็เกี่ยวกันกับ 3กับ1คือเก่า
3กับ1หมายความว่าจังไดพ่อ
ฝันว่าเด็กน้อยนั่นเด็กน้อยประมาณ อายุ13ปี
ครับ
13ปีนี่ มันสิมา นั่งเฮี้ยงกันทั้ง3คนมันเป็น3คน
ผู้ชายหรือแม่หญิงครับ
ผู้หญิง
แม่หญิง13ปีเลี้ยงกัน3คนเลย
เอ อนั่งเฮี้ยงกันเด้อ3คน
เขามาเฮ็ดอีหยังพ่อ
จักเขามาเฮ็ดหยังก็บ่ฮู้บาดมันมีผู้ชายผู้หนึ่งนั่นสิมาฆ่ามันนะ
อื
สิมากำคอสิมาฆ่า
ม
ผู้ชายคนนั้นก็ชื่อว่าเป้า
ชื่อเป้า
พ่อใหญ่ก็เจ้าว่าเสดยก็ ทืบว่ามันทืบใส่หมองมันนั่งนั่นล่ะ
ครับ
ลูกสาวนี่จึงได้ปลุก
อืมนี่บ่ลูกสาวครับผมนั่ง
เออ ยิงมาปลุกว่าย่าไปหาพ่อกูจะฆ่าบักเป้าว่าซั่น
อวย อวยลูกอยู่นี่ครับผมท่านผู้ชมเนาะ
ไอ้ชาบักเป้า
เออกูจะฆ่าบักเป้าบักเป้านี่มักสิมาฆ่าเด็กน้อยหมู่นี้ว่าซั่น
อืม
เลย มาตีใส่ไปคิดเป็นเลขก็คิดว่ามันจะใกล้เคียงกับตัวเก่ากับคลิปแรก
ครับผม
แต่ถัดมาอีกคือรุ่น
อืม
ถัดมาอีกคือรุ่นนี่ครับ ฝันว่าเขาพาไปเก็บเห็ดปวก
เก็บเห็ดปวก
เก็บเห็ดปวก
ครับโอ้เฮ็ดปวกครับ
เก็บเห็ดปวกนี่เห็ดปวกกำลังมันกำลังขึ้นแค่นี้ล่ะนี่แค่สิ เป็นน้ำรับอยู่เห็ดปวก
อืม
ครับ
เป็นจิ้มๆกันอยู่
เออเห็ดปวกนั่นน่ะเห็ดปวก น้ำแกงเห็ดปวกจิกเขาเอิ้นน่ะ
อืมครับผม
พ่อใหญ่ก็เลยได้เก็บนกเขาได้ก็คือพ่อใหญ่ได้เก็บผู้เดียวน่ะ
เต็มกระตายเนี่ย
บ่เต็มเห็ดน่ะก็ประมาณสัก 3-4 ดอกคือกันอีก
ครับ
<laughs> โอ้ยเห็นจัก3-4ดอก
เออ เห็ดก็ยังเอา 3-4 ดอกนี่
โอ้ยว่าแม่นได้เต็มกระตายเนี่ยแต่ว่าก็ได้อยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
เออ
ก็ถือว่าได้อยู่
บัดนี้ พ่อใหญ่เลยมาคิดๆเบิ่งมาตีเบิ่งแล้วว่าเห็ดนี่มันสิตีเป็นหยังหนอเห็ดก็สิตีเป็น5เป็น6เขาแล้วก็คิดว่าเนาะ เก็บน่ะก็สิ
แม่น
ตีเป็นเก้าเพราะว่าเห็ดน่ะว่าพ่อใหญ่ตี8558เลยนะ
ตี 8558เลย
8558
8558 เลยนะ
ครับ
อืม
ว่าแท้ๆหรอ
เฮ็ด เฮ็ด
เห็ดปวกปวกมันก็สิ8 นั่นล่ะเห็ดมันก็สิ5นี่ล่ะ
เฮ็ดเป็นตัวใดครับ คันถ้าแม่นแปลก็ให้ FC แปลเนาะบน7บ่ครับเจ็บ
เฮ็ดนี่มันก็5กับ6คือพ่อใหญ่ว่านั่นล่ะ
บ่
เก็บกะเก่า
เจ็บเก้าบ่ครับ
เก็บมันก็สิเก่ากันเก็บแต่ว่าพ่อใหญ่บ่เก็บแล้วบ้านพ่อใหญ่ว่าจะเอาแต่หากับ
จับเจ็ดเออตัวนั้นมันจับเนาะ
เห็ดอ่อนที
ครับ
เก็บเห็ดปวก
แต่ว่าได้ ยักดอกก็พอ
ได้ประมาณ3ดอก4ดอกละหั่งน้อยๆเด้ซ้ำนิ้วมือนี่
บ่
ครับ
พ่นก็โดกิเลพ่นดินอยู่งามเห็ดนั่น หัวดำบื้อๆปีอยู่ กำลังเป็นแหลมๆขึ้น
แล้วคนอื่นเขาเจ้าได้บ่พอ
คนอื่นน่ะเขาก็คือจังบ่ได้เก็บนำพ่อใหญ่พ่อใหญ่ได้เก็บผู้เดียวละเห็ดก็บ่หลายนะเห็ดก็ซ้ำนั่น
ครับ
ประมาณ3ดอก4ดอกเนี่ย
แต่คนอื่นบ่ได้นำเลย
ผู้ใหญ่เขาคนอื่นเขาบ่ได้เก็บนำพ่อใหญ่พ่อใหญ่เก็บผู้เดียว
ครับผม
ก็พ่อใหญ่เป็นคนเห็นก็ว่านั่นนั่นนั่นอยู่เขาบ่เห็นนำนั่นน่ะ
ครับ
แล้วพ่อใหญ่ว่า ก็คิดว่ามันเป็นลางหรือจะเป็นบนเนาะตัวนี้ว่าตัว58นี่นะ
58 58 85ครับ
ล่างบ่บนกะคูณไปโลดเนาะบ่แอมเนาะ
ครับผมพอเทืองครับ
<laughs> ไปแล้วก็ต้องกลับมาขึ้นบนเราก็ต้องลงล่างเนาะครับท่านผู้ชมเนาะมันเพราะว่ากะมันก็จักสิว่าจังไดล่ะบางครั้งอาจจะว่าเฮาอาจจะว่าล่างแต่ว่าก็ไปบนจังซี่ก็มีเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ฉะนั้นแล้วเราต้องคูณไปเรื่อยบ่พันว่า เอาแต่บนเอาแต่ล่างบ่ว่า ถ้าเป็น3ตัวนี่พ่อก็ยังคิดว่าน่าจะเป็นเลข
สุดแรกสุดแรก
ชุดเก่าบ่คะ
ชุดเก่าแม่นบ่ครับ
สุดเก่า
312
312
312
กับ
85
85
ครับผม
8558กับ 312
เนี่ยเด็กน้อย3คนน่ะโอ้เด็กน้อย3คนมันก็ตีออกมาจาก312คือเก่าเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ให้แม่นตัดเลนเนาะ
ครับ
เด็กน้อย3คนอายุ13ปี
สามคนนี้เป็นแม่หญิงเนาะค่ะพ่อ
เป็นแม่หญิงทั้งสาม
ทั้งสาม
แต่ว่าเขานั่งเฮียงกัน
วัย 13ปีว่าประมาณนั้น
คันแม่นหนูหนูก็อาจจะตีเป็น413
ครับผม อ๋อตียังหลาย
ก็เลยว่าคนนั้นสิมาฆ่ามันสิมากำคอมันนี่นะ
ครับ
ก็เลยพ่อใหญ่ก็เลยว่าดิทืบมันเสร็จก็จะว่ามันเฮือนดังตะเกิงจะว่าอีหลานี่ปลูกว่าเฮ็ดหยังว่าซั่น
ครับ
กูจะฆ่าปักเป้าก็ยังตั้งสติบ่ได้เด้
ผู้ใดน่ะเป็นบักเป้านั่นพ่อรู้จักอยู่บ่
ฮู้อยู่
คนอยู่กับบ้านนี่บ่
คนเดียวก็บ้านลูกหลานเราคนขากุด
อ๋อ
โอ้ครับผม
แต่ว่าอายุมันสิจักปีของมันนี่นะว่าถามเวลาที่อะไรที่มันจะฮู้อยู่มันไล่เลี่ยกันอายุ
เป้าก็38
38 38 38เด้อครับท่านผู้ชมมาอยู่เพิ่น
38 38ปีเนาะครับเนาะ
บางกับบอกเป้า38มันก็ใกล้เคียงกับเลขพ่อใหญ่เก็บเพชรบวกแล้วสัก
ครับ
8558นี่
เนาะพ่อเนาะ
ครับ
มันก็บ่ได้หนีกันไกลเนาะถ้าแม่นเว้าตามตรงก็จะเป็น312 58 38จังซี่เนาะ
เลขสามชุด
ครับ
เลข3ชุดเพราะว่าคันว่าเด็กน้อย3คนก็ยังพอเที่ยงบอกไปแล้วว่าอายุ13ปีนางเฮี้ยงกันก็ตัดออกมันก็อยู่ในอัน312คือเก่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
มันก็มีเลขอยู่3ชุดครับผมเอาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็ได้ตัวเลขพอประมาณครับผมกับบ่ได้หลายยังเป็นตัวเลขหน่อยๆคือเก่าครับท่านผู้ชมก็เป็นตัวเลขที่น่าลงทุนเพราะว่างวดที่ผ่านมาของคุณพ่อสาลีนี่เพิ่นบอกอายุเพิ่นบอกเขา
ครับ ครับผมเขาอายุ73ปีครับ
พอเที่ยงมานั่นพ่อเราบ่ได้บอกอายุพอเที่ยงก็ได้บ่ได้เลข7อายุ 73พ่อไปนำ
บอก แต่เลขที่บ้านลูก 72
แม่นครับผม
ครับ
เอานะครับนอกก็ถือว่าครบถ้วนครับผมได้ทั้ง3ตัว2ตัวเนาะเป็นโค้งสุดท้ายแล้วพอเที่ยงกับบ่าวแอมเดินทางมาที่ตามไปฝากแต่ไม่ชมแฟนช่องเนาะก็ขอบคุณคุณพ่อครับผมที่แบ่งปันความฝันดีๆเลขเด็ดๆให้พี่น้องเนาะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับครับผม
เดี๋ยวไป
มื้อนี้ยังมีลมอยู่
ครับผมท่านผู้ชมนี่ได้อครับตัวเลขของคุณพ่อสาลีครับท่านผู้ชมเนาะเป็นเลข3หางครับท่านผู้ชมเนาะเลข3ตัวนี่หางเดียวเนาะครับ FC เนาะก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งครับงวดวันที่1เมษายนพศ2566ครับ ผีผู้หญิงมากับลูกครับบอก312 312คุณพ่อสาลีมั่นใจครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เลขล่างครับ58 58 5885ครับท่านผู้ชมเนาะกลับกันไว้จักหน่อยครับท่านผู้ชม ส่วนอายุหลานครับท่านผู้ชมหลานฝันเกี่ยวแก่กับหลานนํครับ อายุหลานนี่83 ปีครับท่านผู้ชมเนาะ เอ้ยขอโทษขออภัย38 ปี38 ปีโอ้คือสิมา3883บ่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ อ่ะก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมโลทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าเนาะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับเดี๋ยวบ่าวแอมโลทงนี่มีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเบิ่งของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะ
ครับ
อธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูก ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9
ครับผม
ครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในทองไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ